มาแนะนำตัว VTuber แบบคำตอบกันเถอะ
หุยเล่หุย
ถ้างั้นเริ่มเลยนะหนึ่งสองชื่ออะไรเหรอคะ
อืมอืม เลลิมเมียล่า
แล้วชื่อเล่นล่ะคะ
ชื่อเลลิมค่ะ
คุณเป็น VTuber แบบไหนเหรอคะ
เอออืม เป็นมังกรนะ
เกิดวันที่เท่าไหร่เหรอ
แปดสิงหาคม
บอกอายุได้ไหมคะ
แปดพันปีบวกบวกบวก
เป็นเพศอะไรเหรอคะ
เพศหญิงค่ะ
แล้วส่วนสูงล่ะคะ
ร้อยหกสิบเซน
มาจากที่ไหนคะ
ที่ไหนนะ
จุดเด่นคืออะไรคะ
แถวแถวโบละมั้ง
กระทันหันไปหน่อยแต่ช่วยพากย์ให้ฟังหน่อยค่ะ ไลฟ์อยู่ที่ไหนคะ
บน YouTube
คำทักทายแรก
อะไรกันนะ
คำบอกลาล่ะคะ
ไม่มีเป็นพิเศษนะ
อีโมจิล่ะคะ
ซากุระ
แท็กประจำไลฟ์ล่ะ
เลลิมไลฟ์
แล้วถ้า fan art ล่ะ
เลลิม เอฟ เอ
ชื่อ fan name ล่ะคะ
จุ้งชมพู
สีที่ชอบคือ
สีชมพู
สิ่งที่ชอบคือ
แมวชมพู เอาไม่มีนี่นะ
สิ่งที่ถนัดล่ะคะ
ถนัดขวาค่ะ
ลองสารภาพรักมาประโยคนึงได้ไหมคะ
ไม่บอกหรอกแน่
ชอบทานอะไรคะ
ทานจุ้งค่ะ
เครื่องดื่มล่ะคะ
มัทฉะลาเต้
มังงะที่ชอบคือ
พวกไปต่างโลกอะ
แล้วถ้าอนิเมะล่ะ
ผู้กล้าโลก
ชอบเกมอะไรคะ
แนว rhythm
ชอบเพลงแนวไหนคะ
J-pop
สิ่งที่ไม่ถูกด้วย
เจ้าแปดขา
คนที่นับถือ
ทุกคนใน message
ฝันที่อยากให้เป็นจริง
ไปดูแสงเหนือที่ขั้วโลก
สุดท้ายนี้ช่วยพูดอะไรปิดท้ายหน่อยค่ะ
เฮ้ยยา
พึ่งชอ
เน่
โดนแน่
สองที่สี่ดู ไม่คุยด้วย ไม่คุยด้วยไอ้พวกคนบ้า